รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
ช่วง home tour นะครับ เดี๋ยวอินจะพา home tour แบบเร็วๆให้ดูนะครับ
โอ้ยขนมปังก็น่ากิน
ใช่
น่ากินมาก
นี่เห็นไหมมีทุกบ้านเลย
แต่เขาทำไม่เป็นนะคะแม่บ้านเขาก็คนทำ
ว่า family เนี่ยหน้าตาดียกบ้านเลย
ถ้าตอบว่าจริงก็จะเป็นการไม่ถ่อมตัวใช่ไหมฮะ
พี่อินไม่ใส่เสื้อผ้านอนจริงป่ะคะ
โอ้พีพีทำไมถึงรู้ล่ะ
ตอนไหนอะ
ตีท้ายครัวในวันที่เราต้องห่างกัน แต่เรายังอยู่ด้วยกันอาทิตย์นี้เราจะพาไปพูดคุยผ่านวิดีโอคอลกับแขกรับเชิญพระเอกหนุ่มสายหวานชวนจิ้นกับ One Day with อินสาริน ติดตามอินฟินทั้งวัน ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูนะฮะวันนี้เราก็ยังอยู่บ้านกันอยู่นะฮะต้องยอมรับวันที่เราต้องห่างกันแต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันนะจริงๆเจอกันทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:15 ทางช่อง 3 กดเลข 33 ฮะ
33 วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครอ่ะ
เป็นพระเอกหนุ่มน้อยหน้า
อุ้ยเธอต้องชอบเลยล่ะ
อยากเห็นนะ
เขาคือน้องอินสาริน
อ๋อพระเอกสายวายจะได้รูดซิปถูก
รูดทำไม
สมมุติว่าเป็นอาร์ต พลังธรรมมดดำก็รูดขึ้นไง
อินสารินปุ๊บ
รูดลง
โอ้โอ้โอ้ต่อให้รูดขึ้นหรือรูดลมก็รูดอยู่คนเดียวที่คอนโดนั่นแหละไม่มีใครเขารูดกับด้วยหรอก วันนี้เราจะไปติดตามกันด้วยว่า One Day with อินสารินตามติดอินฟินทั้งวันขอต้อนรับน้องอินสารินฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงใสไหมล่ะ
น้องอินตอนนี้อยู่บ้านมานานแค่ไหนแล้วลูก
อยู่บ้านมาเป็นปีแล้ว
จริงๆแล้วกักตัวอยู่บ้านเลยน้องอินปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ปีนี้26แล้วครับ
26ที่จริงแล้วถือว่าเป็นพระเอกรุ่นใหม่ไฟแรงของทางช่อง 3ที่ผ่านมานี่น้องอินเล่นละครเรื่องอะไรแล้วบ้าง
ก็มีเรื่องแรกที่ on air ก็คือซีรีส์ลูกผู้ชายเรื่องภูผาครับตอนนั้นเนี่ยจะ on พร้อมกับทองเอกหมอยาเลยก็เลยจะได้เห็นเป็น2เรื่องพร้อมกันครับ
เอาสร้อยขึ้นมา เอาของขึ้นมา เอาขึ้นมายอมแล้วยอมแล้วเอามาได้ยินให้
ผู้ผาระวังนะ
ผู้หญิงคนนี้เมียผม ผมเป็นห่วงเขา ผมว่าพี่จับผมเป็นตัวประกันก่อนดีกว่า อย่างพี่ชงโคยังกลัวคำครหาอยู่อีกหรือฉันเห็นเดินควงกับผู้ชายจนจะหมดท่าฉลงอยู่แล้ว
เอ้าพ่อเพิ่ม อย่ามาหาความข้านะ นี่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะ
ใครกัน
ก็พ่อเพิ่มไงล่ะจ๊ะ
เว้นฉันไว้คนเถอะจ้า
พ่อเพิ่มอ่ะ
อ้าว กรรชัย น้องอินอยู่ในสาย
น้องอิน
พระเอกใหม่สวัสดีเขาด้วย
สวัสดีครับน้องอินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขากำลังพูดอยู่
เขากำลัง
น้องอินเขาเป็นพระเอกใหม่ไฟแรงอยู่ช่องสาม
พี่เคยเห็น
คุยกันไปคุยกันไปเดี๋ยวขอนอนหลับก่อนนะ
ให้ถ้าอินนอนคุยด้วยได้ไหมฮะ
อินใส่บ็อกเซอร์อยู่บ้านเหรอแล้วยืนที่อยากเห็น
ครับไม่ได้ไม่ได้จริง
ครึ่งล่างใส่บ็อกเซอร์ใช่ป่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้กำลังถ่ายทำคุณหมีปาฏิหาริย์อยู่ครับแต่ว่ากำลังพักเพราะว่าโควิดด้วยครับ
อินรู้สึกยังไงกับบทบาทพระเอกสายวายครั้งแรก
น้องอินตอบไปเลยพี่โอครับพี่โอมากได้ไหมครับพี่โอครับ
แล้วจะพูดทำไมอันนี้คือสัมภาษณ์รายการ
หนุ่มเข้ามาทำไมหนุ่มเข้ามาแล้วปั่นป่วนนั่นน่ะ
ปั่นป่วนอะไรดูเฉย
ๆทำรายการยากหาหนุ่ม กรรชัยเข้ามาเนี่ยจริง
ๆน้องอินรู้สึกยังไงคะ
ก็คิดว่าดีครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นละครที่ทำเกี่ยวกับความรักของเพศเดียวกันอย่างเงี้ยว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆครับ
รับบทเป็นอะไร
คุณหมีปาฏิหาริย์
คุณหมีปาฏิหาริย์รับบทเป็นเต้าหู้ครับก็คือรับบทเป็นตุ๊กตาหมีที่วันหนึ่งเนี่ยมีปาฏิหาริย์แล้วก็เกิดมาเป็นคนครับผมแต่ว่ามันจะไม่ใช่ซีรีส์วายกุ๊กกิ๊กนิดนึงอะฮะมันจะค่อนข้างเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ LGBT เยอะแล้วก็แบบจะชี้ปัญหาจริงจะค่อนข้างหนักนิดนึงอะครับ
ได้ดูหรือยัง
ยังไม่ได้ดูครับแต่ว่าถ่ายทำไปประมาณสัก 80-85% ได้แล้วครับ
น้องอินจ๋าน้องอินถือว่าเป็น cute boy เลยอะอยู่ดีๆหนูผันตัวเข้าวงการบันเทิงได้ไง
ตอนเป็นวัยรุ่นประมาณ 15-16 อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีแบบผู้ใหญ่มาทาบทามอยู่ตลอดครับจนกระทั่งอินจะเรียนจบปี 4 เลยครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเรียนจบอะอินต้องกลับไปทำสถาปัตย์กับทำที่บ้านละซึ่งอินจะไม่ได้กลับมาทำงานวงการแน่นอนก็เลยคิดว่างั้นก็ลองดูสักตั้งนึงละกันแบบลองทำโอกาสดูได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายแต่อย่างน้อยขอให้ได้พูดว่าลองแล้วอย่างเงี้ยฮะก็เลยลองเข้าไป cast ที่ช่อง3เนี่ยแหละครับแล้วก็ได้เรื่องซีรีส์ลูกผู้ชายของพี่ชูมาครับพี่ชูพี่ก้อง
แล้วช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้างอ่ะอิน
อยู่บ้านก็น่าจะเหมือนทุกคนครับคืออินอาจจะชินกับการอยู่บ้านอยู่แล้วปกติเป็นคนอยู่บ้านแบบ 90% อยู่แล้ว
แต่อินน่ะชื่อเหมือนน้องพี่เลยนะมีพี่สาวชื่อโอ๋ปะเนี่ย
พี่สาวชื่อโอหรือชื่ออาร์ต
อ้าวหนุ่มแล้วหนุ่มมาแต่ละทีทุกทีเลย
พี่สาวชื่ออาย
เขาชื่ออายพี่สาวเขาชื่ออาย
อินนี่เป็นคน alert จริงป่ะมีคนบอกว่าอินน่ะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบ alert สุดๆหยุดไม่อยู่จริงไหม
จริงครับถ้าคนใกล้ตัวจะรู้เลยอินเป็นคนชอบทำงานมากๆเลยครับ
ทำอะไรบ้างอ่ะอินอ่ะ
ก็ถ้าเกิดไม่ใช่งานในวงการนะครับจริงๆอีก2หน้าที่หลักก็คือหน้าที่ช่วยคุณพ่อทำอสังหาแล้วก็ร้านเค้กซึ่ง2อย่างก็ทำเต็มตัวเหมือนกันเลยครับ
เราไปทัวร์บ้านเขากันหน่อยไหม
ว่าในหนึ่งวันของน้องเขาเนี่ยเขาบอกตั้งแต่ตื่นนอนกินข้าวทัวร์ในบ้านเขาเนี่ยบ้านน้องอินจะเป็นยังไงบ้านเขา alert กันขนาดไหนไปดูกันเลยฮะ
เอาแต่ตื่นเลยฮะ
กี่โมงเนี่ย
ตื่น10 โมงครับปกติครับ
เดี๋ยวจะพามาทำอาหารเช้านะครับวันนี้แบบง่ายๆเร็วๆเลยเนี่ยจะเป็นเมนูขนมปัง toast กินกับไข่แล้วก็อะโวคาโดแล้วกันมีอะโวคาโดแล้วแล้วก็ วางขนมปังลงไป
สุขภาพมากเลยเนาะ
ปกติไม่ค่อยทานอาหารเช้าส่วนใหญ่ตื่นมาดูหุ้นแล้วก็นั่งนอนไปก่อน
ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าขนมปังเนี่ยเราก็ต้องใช้ขนมปังบริออสจาก Holiday Pastry นะครับ
ขนมปัง
กินเปล่าๆก็อร่อยนะฮะ
ใช่ครับ
เข้าสู่ช่วงโฆษณา
ขนมปังทำเองด้วย
ใช่ครับ
มาถึงช่วง home tour นะครับเดี๋ยวอินจะพา home tour แบบเร็วๆให้ดูนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากหน้าบ้านให้ดูก่อนเลยแล้วก็ค่อยๆไล่เข้าไปดูทีละชั้นกันนะครับอันนี้ก็คือห้องนอนอินนะฮะแต่เราจะแง้มให้ดูแค่
ให้ดู2 วิ
นั้น ยังไม่ได้ความสะอาดเลย ตึ้งพอแล้วปิด
ให้แอบส่องห้องนอนแวบเดียวขนาดนี้ไม่รู้ว่าอินจะมีความลับหรือใครซ่อนไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้ามองอย่างนี้ก็เห็นค่อนข้างชัดนะครับนี่คือชั้น2นี่คือชั้น3แล้วก็ขึ้นไปด้านบนเป็นชั้น4นะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังต่อเติมอยู่นะครับยังทำไม่เสร็จเอาไว้ถ้าทำชั้น4เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะพามาทำ home tour แบบจริงจังอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น3นะฮะ
บ้านสวย
ก็แบกกันมาจากอินเดียเลยนะครับ
ไม่ได้จัดบ้านเลยของจริง
สวัสดีค่ะ พระสายสวัสดีค่ะ
อันนี้พามาดูร้านนะครับ ร้านกำลังต่อเติมครัวอยู่ครับ
พามาดูครัวที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเป็นส่วนต่อเติมนะฮะ
อยู่ในบริเวณบ้านเลยเนาะ
มาเช็คนิดหน่อย
อยู่ในบริเวณเรามีที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะครับ
อีกนานเลยลูกกว่าจะให้กล้าให้ช่างเข้าบ้านตอนนี้ไม่กล้าให้ช่างเข้าบ้าน
ไม่ใช่ครับ
บ้านหลังนี้หนูมีน้องอินเป็นคนออกแบบเองด้วยใช่ไหม
จะมีบางส่วนที่ต่อเติมอยู่ครับอินจะออกแบบครับแต่ถ้าหลังนี้เลยอ่ะคุณพ่อออกแบบครับ
พ่อเป็นวิศวะอยู่แล้วเหรอ
พ่อจริงๆจบการช่างเนี่ยแหละครับแต่ว่าคุณพ่อชอบอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่พา home tour แบบสั้นๆไปแล้วเราไปติดตามชีวิตน้องอินกันหน่อยว่าในหนึ่งวันทำอะไรกันบ้าง
ขณะนี้เป็นเวลา 8:13 น.นะฮะ พอเริ่มกลับมาทำงานกันได้ก็คือ สะพานสาทรรถติดหนักมากความพีคก็คือยังไม่ได้ไดผมเลยนะครับ
อาบน้ำ
เพราะว่ารีบออกมาแต่เช้า ไม่เป็นไร
อันนี้ล้างผมเอาถ้าตรงๆเลยคือล้างผมอย่างเดียว
เดี๋ยวเจาะแอร์บนรถแห้งพอดี 8:30ถึงโรงแรมกันพอดีนะฮะ เดี๋ยวพาเขาไปดูดีกว่า ทีมงานเขาเริ่มเซตกันละ
อันนี้พามาดูถ่าย production ของวิดีโอครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเร็วๆนี้แหละครับ
ขนมไหว้พระจันทร์ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
มีไส้อะไรบ้าง
มีไส้คัสตาร์ดไข่เค็มครับ คัสตาร์ดทุเรียนแล้วก็ไส้ทรัฟเฟิลครับ อร่อยมากครับ เพราะว่าเราเอาสูตรจากเชฟฮ่องกงเลยครับ มันจะเป็นแป้งพายครับ
ดูแล้วทำขนมเป็นเรื่องเป็นราวเลยจริงๆเนาะ
จริงจังครับ
น้องอินเนี่ยนอกจากเป็นดาราแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่หัวเนี่ย
ทำธุรกิจ
คิดแต่ทำธุรกิจหัวเนี่ยคิดแต่หาเงิน
มีขายของในกองถ่ายด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ครับใช่ คือกำลังจะเปิดแบรนด์ชื่อ Hey Everyday ครับ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าครับ ก็เลยเอาเสื้อผ้าไปใช้ในกองถ่ายเลย
แล้วไปเนียนขาย
ก็คือเอามาเองเลย
ครับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจัดการเรื่อง costume ให้ครับ
แต่ว่าจริงๆนี่คือมาจากครอบครัวที่ดีนะ
ครอบครัวที่รวยอยู่แล้ว
คือแบบเหมือนมีสตางค์นะ แต่ว่าไม่หยุดทำงานเลยอะเห็นว่าทำงานมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับทำงานตั้งแต่ม.6 เลยอะครับ จบมาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อทำไหมหรือว่าเพราะตัวเองงก
ผมว่าสองอย่างอันนี้แบบคือเวลาคนชมอะครับตั้งแต่เด็กจะชมแค่ว่าหน้าตาดีหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นโดยกำเนิดอะมันไม่ใช่โดยความพยายาม เพราะฉะนั้นผมอยากให้คนรู้ว่าเราอะนอกจากหน้าตาดีแล้วเรามีความสามารถด้วยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราใส่ความพยายามเข้าไปอะเราจะได้ดูไม่ได้มีแต่ภายนอกอะแต่ภายในเราก็ดีด้วยใช่
มอบโตโต้ดีกว่าน้องอินมาทั้งที
มอบให้น้องอินนะ คือช่วงนี้หลายคนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนอยู่กับบ้านนะแล้วก็ได้นอนเล่นอยู่ที่บ้านเยอะถูกป่ะ ทางรายการเราเลยมอบนี่ให้เลยครับ ชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ เอาไว้นอนฟินฟินหลับสบายทั้งคืนเลยครับ มอบให้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ช่วงหน้าคุณอา
ช่วงหน้าเราจะพาไปพบกับ One Day with อินสารินนะครับไปตามติดชีวิตน้องอินแบบทั้งวันเลย เดี๋ยวมาดูกันห้ามพลาดครับโอ้ยขนมปังก็น่ากินนะ
ใช่แบบ
ใช่ขนมปังเราเป็นขนมปังบริออ
น่ากินมาก
นี่เห็นไหมมีทุกบ้านเลย
แต่เขาทำไม่เป็นนะคะแม่บ้านเขาก็คนทำ
อ้าว
ที่อินไม่อาบน้ำนอนจริงไหมคะ
พีพีทำไมหนูถึงรู้ล่ะ
เหมือนเวลาวิดีโอคอลไปเขาก็อยู่บนเตียงทั้งวันเลยก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้อาบน้ำ
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
กลับมาเมากันต่อแล้วเนาะอินมีเพื่อนสนิทในวงการปะคะ
มีครับ
ในช่องเราป่ะ
ก็ในช่องก็มีครับ แต่ว่าอินก็จะสนิทนอกช่องด้วยครับ
มีใครที่รู้จักกันนานยาวนานสุด
นิววี่ก็สนิทมานานแล้ว มีน้องพีพีก็สนิทมานานแล้วอย่างเงี้ยครับ
และแน่นอนขอต้อนรับน้องพีพีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้มาเป็น surprise guest ให้กับน้องอินสาริน คู่นี้ไปสนิทสนมกันมาเขาบอกว่าเกินกว่า10 ปีแล้วจริงหรือเปล่า
คือที่จริงรู้จักกันนะครับ ก็เกินประมาณ
10 ปีเลยอะ
แต่ที่จริงเพิ่งมาเจอกันบ่อยๆ เมื่อประมาณช่วง 2 ปีที่ผ่านมา
รู้จักกันได้ยังไงอะคะ
คือพี่มีเพื่อนนะครับเพื่อนสนิทพี่เขามีพี่สาวแล้วพี่สาวเขาเป็นเพื่อนสนิทกับพี่อิน เราก็เลยเจอกันบ่อยๆอย่างเงี้ยไป hang out กันด้วยอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยอะไรเงี้ย
พี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายสายละมุนที่คอย support น้องพีตลอดเลยจริงไหมลูก
คอย support ตลอดนะครับ อย่างงานแฟนทูเปียหรือว่าอย่างซีรีส์ที่ on ไปอย่างเงี้ยครับพี่อินเขาก็คอยดูคอยแล้วก็มาที่งานคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ย
พี่อินเป็นคนงกมากจริงไหมคะ เห็นมีคนเขาเมาส์มา
ไม่จริงครับ
ให้พี่พีตอบสิคะ
ก็ไม่จริงนะพี่ไม่เคยเจอหมายความว่าเวลาเราไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ผัดกันเลี้ยงเนาะแล้วแต่ครั้งมากกว่า
ครับ
ต้องยอมรับว่าทั้งสองคนตอนนี้เป็นเจ้าพ่อสายแฟชั่น หลาย ๆ คนถ้าจะดูเรื่องแฟชั่น จะต้องดูจากน้องสองคนเลยพี่พีเมาส์หน่อยว่าพี่อินนี่เขาเป็นสายแฟชั่นขนาดไหน
จากเขาเลย
พี่อินเหรอครับที่จริงเขาก็
สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับ
บ้าเหมือนเวลาไปถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยเขาจะมี prop เยอะมากกว่ามีชุดไปเปลี่ยนอะไร
ยืนประชันให้ดูหน่อยได้ปะคะสองคนตรงนี้ใครจะสายเฟย์กว่ากัน
ผมว่าตอนนี้ยืนไม่ได้ทั้งคู่อะ <laughs> คือท่อนบนดูดีมากครับท่อนล่างไม่สามารถจริงๆ
โอ้โห
ถ้าเรา
อยากเห็นเลยเนี่ยอ่ะมดอย่างนั้นมดโชว์ก่อนเร็ว ให้น้องดู
เดี๋ยวขอของพี่มดก่อน
ใส่เกงยีนใส่เกงยีน
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงโอ้โห
ของพี่มดเขาไม่ได้ใช่แค่แต่งตัวแฟร์นะบ้านเขาก็แฟร์ด้วยเห็นนะ
ลาย
ไม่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 
แม่นางเสือดาว
พี่ชอบลายเสือในช่วงเนี้ยเราอยู่บ้านกันในหนึ่งวันพวกน้องทำอะไรกันบ้างเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะส่วนใหญ่พักเพราะว่าถ้าสมมติได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะนอนไปเลยทั้งวันอะไรเงี้ยครับแล้วก็กิน
โอ้โห
ดูหนังบ้างอะไรเงี้ยครับ
แต่น้องอินมีคนเขาบอกว่าขนมน้องอิน
พี่พีได้ทานยังคะ ขนมเค้กน้องอินอ่ะ
ได้ทานแล้วครับเขาส่งมาบ่อย
ฉันก็มีนะจ๊ะ
นี่
นี่เห็นไหมมีทุกบ้านเลย
เขาบอกว่า
แต่เขาทำไม่เป็นนะฮะแม่บ้านเขาเป็นคนทำอะ
อ๋อต้อง
อ้าว
ไม่ไม่
จองคิวก่อนเหรอลูกเหรอ
ไม่ ไม่ไม่
ทำเองปะคะทำเองจริงปะเนี่ย
ช่วงแรกๆทำเองครับปีที่แล้วครับทำเองทั้งปีแต่ตอนนี้เราเป็นร้านแล้วครับเป็น SME scale แล้วครับ
มันเริ่มจากอะไรลูกหนูไปเอาสูตรมาจากไหน
จริงๆอะครับอินชอบกินขนมมากคืออินแทบจะเป็นคนไม่กินข้าวเลยครับอินจะกินแต่ขนมครับแล้วคนก็จะแบบชอบกินขนมตามอินเยอะเวลาเพื่อนๆเงี้ยฮะก็เลยโอเคเราถือว่ารสชาติที่เราชอบอะน่าจะเป็นรสชาติที่คนทั่วไปชอบเราก็เลยแบบไปขอสูตรเชฟคนนู้นที่เราว่าอร่อยคนนี้ที่เราว่าอร่อยแล้วก็เอามารวมๆกันแล้วเราก็ไปหาเชฟที่เขาจบเชฟจริงๆอะมาอยู่กับเราแล้วก็ develop สูตรออกมาขายครับผม
อินเลยนะ
เวลาลงไอจีก็คือจะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายแล้วก็ให้พี่สาวเป็นคนเอามือคนคน
น้องอิน
ไม่ใช่พี่สาแล้ว
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยจริงๆ
ขอบคุณครับอินแอบถ่ายเบื้องหลังเวลาทำขนมนิดหน่อยมาให้ดูครับ
โอเคค่ะไปดูเลย
อันนี้ลานครับยังทำไม่เสร็จแต่ว่า
พาเข้าไปดูในครัวนะครับแต่ว่าก่อนเข้าครัวนะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในครัวนะครับแต่ว่าก่อนเข้าครัวนะฮะเราต้องล้างมือก่อนนะครับซึ่งเราล้างเสร็จแล้วแล้วหลังจากนั้น
มี pick up point แล้ว
เราก็ต้องทำตามโปรโตคอลของครัวนะฮะคือใส่ชุดคลุม
พี่ตั้งใจดูไปไหมครับ
เราก็ต้องใส่หมวกคลุมผมด้วยนะฮะ
กำลังดูอยู่ว่าพี่สาจะออกเมื่อไหร่
เราก็ต้องเก็บลูกผมห้ามมีลูกผมออกมา
ไม่มี ไม่มี
ตอนนี้เราก็แต่งตัวพร้อมเข้าครัวแล้วนะฮะสวมหมวกป้องกันนะครับแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยหลังจากเราล้างมือเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องสเปรย์แอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้เราก็แต่งตัวพร้อม
จริงจังมาก
พร้อมเดี๋ยวไปเปิดครัวให้ดูดีกว่า
เหมือนหมอเลย
คืออินอยากทำร้านเค้กที่คน walk in เข้ามาเนี่ยเรามีทั้งลายขนมปังแล้วก็ลายเค้กให้ซื้อในที่เดียวเลย
ร้านอยู่ไหนอะลูก
ร้านอยู่ตรงข้ามไอคอนสยามครับ
แล้วตอนนี้อย่างช่วงสถานการณ์โควิดหนูปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดครับแต่ว่าเราปิดหน้าร้านแล้วก็ทำเป็น drive thru กับ delivery อย่างเดียวครับ
โอ้ยขนมปังก็น่ากินนะ
ใช่แบบ
ใช่ขนมปังเราเป็นขนมปังบริออ
น่ากินมาก
หอมมากๆอยาก
เดี๋ยวจะส่งให้ขนมปังร้านอร่อยมากคือสมมติถ้าปกติขนมปังอันนี้เป็น truffle four cheese อันนี้ขายดีมาก
ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยของเราเนี่ยนอกจากวัตถุดิบที่ดีแล้วนะฮะก็คือเรื่องของความสดใหม่นะครับเพราะว่าร้านของเราเนี่ยจะอบตอนเช้าแล้วก็เริ่มส่งให้ลูกค้าตอน 11 โมงตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าขนมปังที่ถึงมือลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นขนมปังที่สดใหม่แล้วก็อร่อยแน่นอนครับ
พี่ทำขนมหรือทำกับข้าวเป็นกับเขาบ้างไหมลูก
ทำไม่เป็นครับเคยทำมาการองอะครับแล้วก็
โอ้โหมาการองก็ยาก
อันนั้นก็เก่งแล้วนะ
แต่ว่าพีพีเป็น CEO แบรนด์เสื้อผ้านะครับกำลังฮิตมากเลยครับ
เสื้อผ้าอะไรครับ
ทำเพลินทำเสื้อทำแบรนด์เสื้อขายครับชื่อ Color Culture อยู่ใน IG ดูได้ครับ
เป็นแนวไหนเป็นแนววัยรุ่นที่คนอย่างพี่ไม่สามารถจะใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ ครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบสีจัดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อินน่ะได้เข้าครัวทำอาหารกินกับครอบครัวบ่อยไหมเดี๋ยวถามก่อน
บ่อยครับบ่อยมากครับ
ยิ่งช่วงนี้อินได้อยู่บ้านกินข้าวร่วมกับครอบครัวเรียกว่าเป็น moment ที่แบบมีความสุขใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้เรามีเครื่องดื่มที่ควรจะติดบ้านคู่มื้ออาหารแสนอร่อยมามอบให้กับน้องอินด้วยครับ
นี่เลยครับโออิชิโกวาโคชะชาหมักญี่ปุ่นเกรดคุณภาพครับที่มีสาร TA ฟลาวินที่มีเฉพาะในชาวาโคชะครับ
หอมสดชื่นได้ feel ญี่ปุ่นนะคะมอบให้น้องอินเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับจริงไหมครับที่คุณชอบดองไลน์เป็นเดือนครับ
บางครั้งก็เป็นปีพี่อินไม่ใส่เสื้อผ้านอนจริงป่ะครับ
ช่วงแอบแทงข้างหลัง
วันนี้เรามีเกมอะไรมาให้น้องเขาเล่นกัน
ชื่อเกมว่าล้วงลับจับโป๊ะอินพีพี
กติกาง่ายๆคือให้ทั้งคู่เนี่ยสลับกันถามคำถามลับๆจับผิดความโป๊ะของอีกฝ่ายหนึ่งคนละ3คำถามเราเชื่อว่า2คนเนี่ยอยู่กันมาเป็น10 ปีเนี่ยคุณจะต้องมีเรื่องความโป๊ะความอะไรเหมือนถ้าพวกพี่ถามกันเองเนี่ยพวกพี่จะมีแต่ความอุบาทกันทั้งนั้นเลยอยากจะรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่
ขอลองตัวอย่างได้ไหมครับขอลองตัวอย่างได้ไหมฮะ
อย่าเลยน้องมันเป็นสิ่งที่มันพลาดมาแล้วในช่วงอดีตถ้าสมมติปัจจุบันนี้ให้มันผ่านไปอย่างน้องยังมีอนาคตสดใสอย่ามาฟังคำถามพวกพี่เลยลูกพร้อมไหมลูกพี่ขอเริ่มที่พีพีก่อนเริ่ม
พี่อินไม่อาบน้ำนอนจริงไหมครับ
ไม่จริงครับต้องอาบน้ำครับ
แล้วอาบวันละกี่รอบ
อาบน้ำวันละ1 รอบ
ตอนไหนอะตอนไหน
ว้าย อีบ้า
ก็ตอนเย็นเนี่ยฮะ
คนเขาออกกันสองรอบอย่างต่ำ
ไม่ก็ตอนเช้ามันตื่นมาเหงื่อไม่ออกอยู่แล้วอะฮะ
เอาคนหน้าตาดีๆเขาทำอย่างนี้กันเหรอลูก
ใช่มันเป็นเคล็ดลับเลยนะครับ
เคล็ดลับคือ
ผิวจะได้ไม่แห้ง
ไม่อาบน้ำตอนเช้าใช่ถูกต้องผิวมันจะได้ไม่แห้งครับ
พีพีถึงรู้ว่าน้องอินเขาอาบน้ำวันละพีพีทำไมหนูถึงรู้ล่ะ
เหมือนเวลาวิดีโอคอลไปเขาก็อยู่บนเตียงทั้งวันอะไรเงี้ยฮะก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้อาบ
<laughs> คุณผมสร้างภาพลักษณ์ว่าผมทำงานเยอะ
ก็นี่ไง work from home ไง
อ๋อรู้ แล้วล่ะที่มาของงกไงงกงก
ข้อต่อไปน้องอินถามกับพีพี
จริงไหมครับที่คุณชอบดองไลน์เป็นเดือนครับ
จริงครับ
จริงทำไมอ่ะ
เป็นคนไม่ค่อยชอบตอบไลน์ครับแล้วก็บางคนส่งมา Happy Birthday อะไรเงี้ยคือเราเห็นแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ตอบเขากลับบางครั้งก็เป็นปี
เป็นปี
เป็นปีเลยฮะ
ใช่มีเพื่อน Happy Birthday มา
เป็น ปีคือเลิกคบกันแล้วไหมอะ
ก็เกือบเลิกคบละเขาจะเลิกคบเราละ
เคยทะเลาะกันไหมลูกเรื่องไม่ตอบไลน์กันบ้างไหม
ไม่มีเนาะ
ไม่เคยครับแต่ว่าเขาอะชอบแบบพิมพ์มาแล้วก็หายไปแล้วพอหายไปเขาจะหายไปยาวเลยฮะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะพีพี
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าด่วนเดี๋ยวเขาโทรมา
เออจริงถ้าด่วนเดี๋ยวก็โทรมาเองก็ได้จริงจริงจริงอันนี้พี่เห็นด้วยเพราะบางทีพี่ก็ไม่ค่อยได้ตอบเหมือนกันลูก
อืม
อ่ะข้อต่อไปเลย
พี่อินไม่ใส่เสื้อผ้านอนจริงป่ะครับ
โอ้
ไม่จริงครับ
แล้วเอามาจากไหนอ่ะ
<laughs>
เปล่าบางครั้งโทรไปแล้วเขาแบบว่าเอาผ้าห่มคลุมอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเขาใส่เสื้อนอนหรือเปล่า
อ่าใช่ครับจริงหรือเปล่าครับที่พีพีชอบสั่งข้าวเยอะมากๆครับแต่ว่าชอบกินแบบอย่างละคำเท่านั้นเองครับต้องให้คนอื่นช่วยกินครับ
เฉยๆจริง ไม่แต่ว่าจริงจริงพี่เป็นคนชอบสั่งเยอะครับสั่งทีแบบ10กว่าอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากินแบบอย่างละแบบสองสามคำเพราะว่าแบบ เหมือนเวลาเราสั่งแล้วเราอยู่กองอะไรเงี้ยครับมันมีพี่ๆคนอื่นด้วยก็เลยสั่งเผื่อๆเขาด้วยอะไรเงี้ยครับเป็นคนชอบกินหลายๆอย่าง
จะได้ช่วยกันกิน
ต้องถามน้องอย่างนี้ทั้งคู่เคยอกหักหรือเปล่าแล้วตอนเวลาที่ทั้งคู่อกหักเนี่ยหนูเคยมีโอกาสเห็นซึ่งกันและกันไหม
ไม่เคยเห็นของพี่อินนะ
ผมเห็นของเขา
และอินมีโอกาสเห็นของน้องไหม
เคยครับ
ตอนที่พีพีอกหักเขาจะเป็นยังไงลูก
ก็คือเหมือนคนอกหักทั่วไปเลยฮะเขาจะเสียใจวอแวร์ครับผม
แล้วน้องมีวิธีปลอบพีพีเขายังไง
อืมก็อยู่ด้วยเนอะ
ก็เหมือนไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปหาเพื่อน
พยายามหาแบบออกไป hang out กันอะไรอย่างเงี้ยครับชวนคนนู้นคนนี้คนนั้นออกมา
เขาปลอบใจหนูว่ายังไงตอนนั้นอ่ะ
ก็ไม่ได้ปลอบอะไรแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองอะไรอย่างงี้มากกว่าครับหมายความว่าเขาก็ให้กำลังใจมากกว่าเขาก็ไม่ได้แบบ specific ตอบว่าแบบเออต้องทำอย่างงู้นอย่างงี้นะแต่ว่าเขาก็พูดเหมือนแบบพูดเป็น fact อะครับว่าแบบเออเดี๋ยวพอเวลามันผ่านไปเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะนู่นนี่นั่นเหมือนสอนเราอะครับเพราะว่าเหมือนพี่เขาก็โตกว่าพี่ด้วย
ที่ละมุน
คำถามเกี่ยวกับความรักบ้างดีกว่าที่สองคนเคยเห็นแบบว่าเพื่อน in love อะลักษณะเขาจะเป็นยังไงอะเชิญ
In love เหรอฮะ
อ่ะกินน้ำเลยกินน้ำเลยอินอ่ะ
คอแห้งครับ
ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ผมไม่ได้ in love อยู่ไงฮะ ข้ามได้ป่ะเราข้ามสู้เล่นเกมไปเลยได้ป่ะ
จบแล้วลูก
<laughs> วันนี้นะคะอินน่ะส่งขนมให้พวกพี่ๆใช่ไหมพี่มีของตอบแทนให้อินเป็นของขวัญมอบให้ตอบแทนที่จะส่งขนมมาให้พี่ทานอีก
ได้เลยครับ
นี่เลยครับ Air Carrier Color Smart ครับ วันนี้จัดโทนสีสดใสมาให้เหมาะกับพระเอกหน้าหวานอย่างน้องอินนะครับเขาจัดมาให้แบบนี้เลยและถ้าวันไหนนะครับอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็สามารถเปลี่ยนลายผ้าได้อีกหลายลายเลยนี่แบบนี้เลยนะครับมอบให้น้องอินไปเลย
ไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหนนะมันสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ผ่านแอปมือถือของเราเนี่ยแหละสะดวกมากอ้าวน้องอินวันนี้อินส่งเค้กมาให้พวกพี่วันนี้รายการขอส่ง Air Carrier กลับไปให้น้องอินเลยฮะ
ขอบคุณนะครับ
แต่เดี๋ยวจะอยู่กับเราต่อแต่ว่าเราจะต้องปล่อยตัวน้องพีพีไปแล้ว
อย่างนั้นขอบคุณน้องพีพีเลยเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอกาสเจอกันครับ
ตัวเล็กเนี่ยจะเป็นคนแบบว่าต้องเกาะตลอดเวลา
เลี้ยงเป็นลูกเลยอ่ะ
ทำอะไรกันในบาร์บีคิว
บาร์บีคิวว่าเราชอบบาร์บีคิว
ช่วงตีท้ายครัว One Day with อินตามติดอินฟินทั้งวันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับดูเหมือนว่าช่วงค่ำภารกิจของพระเอกสายหวานจะยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย
4 ทุ่มนิดๆนะฮะกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาขนมไหว้พระจันทร์ที่อบเนี่ยไปให้อาม่านะครับเพราะว่าอาม่าบอกว่าพรุ่งนี้ไหว้เจ้าพอดีก็เลยเอาไปให้ชิมพี่สามาเร็วพี่สาเอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยนี่สวัสดีครับ
อันนี้พี่สาแม่บ้านผู้เป็นทุกอย่างครับ
เปิดประตูมาเจออาม่าของน้องอินเลยว่าแต่ว่าอาม่ากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อาม่า bye bye กล้องหน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูป ยิ้มสวย bye bye นี่บ้านอากงอาม่ามี item เจ๋งมาก นี่ เขาเป็นนักสะสมนาฬิกาเยอะมาก โอ้
โหเวลามันดังมันจะดังพร้อมกันป้าอิน
ใช่มันจะตีพร้อมกันทั้งบ้านเลยครับ
กลับบ้านเรา
พี่กลัวมากเลยนาฬิกาเนี้ย
ใช่ใช่คนกลัวเยอะมันจะสีแบบว่าเสียงแบบหลอนๆนิดนึง
มันกังวานอ่ะ
อันนี้ลูกแม่บ้านแต่ว่าอินสนิทมาเลี้ยงเป็นลูกตัวเองเลย สองคน
ใครคานขึ้นมาหาเองเนี่ย
นี่น้องสายฟ้าน้องฟ้าใส
บ้านหนูอยู่กันกี่คนนะลูก
จุกนึงเลยเหรอ
พ่อแม่ลูก5คนครับแล้วก็พี่เลี้ยงกับลูกพี่เลี้ยงอีก5คนครับ
แม่บ๊ายบายหน่อย
นี่ก็ นี่น้องฟ้าใส
หิวข้าวยัง
อ่าฮะ
หิวข้าวแล้วเหรอ
คือเลี้ยงเหมือนเป็นน้องเลยเนาะ
เลี้ยงเป็นลูกเลยครับทุกวันนี้
เบบี หิวข้าวยังครับ
เออ
หิวข้าวไปยังหน้า
ใช่เพราะว่า พ่อแม่เขาก็จะทำงานระหว่างวันใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะเอาลูกสองคนนี่แหละมาฝากไว้กับเรา
ไม่หิวข้าวลูก ไม่หิวข้าวอะครับ
โถ
ไม่ยอมออกกล้องแล้วครับ
<laughs> ใช่ ก็คือเราบอกว่าจริงๆต้องแบ่งเงินเดือนให้เรานะเพราะว่าเราเป็นพี่เลี้ยง
ภาษา อันนี้ลูกยัง ลูกยิ้มเหรอหนึ่งสองสาม
แต่อยู่มานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่มาตั้งแต่เกิดเลยครับ
อ๋อ
งาม โอ้ระวังลูก
ทำอะไรกันในบาร์บีคิว
บาร์บีคิวว่าเราชอบบาร์บีคิวตัวเล็กเนี่ยจะเป็นคนแบบว่าต้องเกาะตลอดเวลา
โถ
เออดูเขาติด
เออดูติดเนาะ
ใช่ใช่เขา ติดมากสมมติว่าถ้าเขาได้ยินเสียงอินกับอายอะครับเขาก็จะร้องไห้รีบอยากขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย
เลี้ยงเป็นลูกเลยอ่ะ
เออจริง
เป็นลูกเลยครับทุกวันนี้ก็พาเข้ามานอนด้วยครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่พี่สาว
คนอันนี้คือน้องสาว
โอ้น้องสาวก็สวย
คนเสื้อขาว
ใช่น้องน้องเอ้ยสวยครับ
เข้าวงการม้าไหม้ด้วย
ไม่น่าครับแต่ติดต่อได้นะฮะ
อ๋อคุณอาร์ตไงคุณอาร์ตผู้จัด
คุณอาร์ตครับ
สวยสวย
<laughs> ยังเด็กอยู่เลยครับเพิ่ง20เองฮะ
โอ้ยไม่เด็กแล้ว20
โอ้ย
อินแฟมิลี่การันตีว่าหน้าตาดียกบ้านจริงๆ ใครอยากเปิดวาร์ปก็ตามไปส่องใน IG กันได้เลยนะครับ
อันนี้พาเข้านอนครับตัวเล็กเนี่ยตอนนี้ติดเพลงนี้แล้วก็ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยชอบเล่นเงาก่อนนอน
ลูกหมาหน่อย
โถคุณพ่อคุณพ่อ
ลูกหมาทำอะไรอยู่
ใช
เลี้ยงเหมือนลูกเล่ยอ่ะ
ว่าจุ๊บ
เลี้ยงเป็นลูกเลยแหละครับจริงๆครับเพราะว่าเราส่งเรียนด้วยไงครับ
ดี
อ๋อเหรอ
พ่อแม่เขาทำงานที่บ้านอยู่แล้วไงครับเราก็เลยส่งเขาเรียนไปเลย
เออเออ
นี่คืออะไรพอแล้ว
หมดพลังแล้ว
อันใช่
ปกติกิจกรรมโปรดของบ้านนี้คืออะไรฮะ
โอ้เยอะมากครับคือบ้านนี้จะตลกนิดนึงครับอย่างเช่นแบบว่าถ้ากินข้าวอยู่อยู่ดีๆทุกคนก็อยากเล่นซ่อนแอบก็จะวิ่งไปปิดไฟกันทั้งบ้านแล้วก็วางตังค์แล้วก็ใครหาคนสุดท้ายก็คนชนะไปเงี้ยซึ่งคนที่เก่งมากคือป๊าป๊าป๊าเขาจะมีแบบจิตวิญญาณในการแบบทำตัวกลืนกับกำแพงมากๆอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดว่าเล่นซ่อนแอบเนี่ยมีแค่แบบลูกๆแล้วก็เด็กๆน้อง
ไม่ไม่
ป้ากับมาเขาชอบเล่นซ่อนแอบกันไงเลยมีลูกสามคน
ใช่ <laughs> เขาติดมาสมัยวัยรุ่นเนี่ยเขาชอบพาลูกนอนเร็วๆแล้วก็แอบย่องกันออกไปสองคน
เห็นนะ
ๆแล้ว
บอกแล้ว
แล้วเขาฉลาดเวลาเขากลับดึกๆอ่ะเขาจะถอยหลังเข้าห้องแล้วเรารู้เพราะว่าถ้าลูกตื่นเขาจะเป็นอ๋อแบบกำลังจะออกไปข้างนอกพอดี
เห็นนะ แล้วช่วงนี้โควิดดูแลตัวเองไงบ้างอะคะอิน
อิน
<laughs> อินจะทานพวกวิตามินเสริมค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านแหละครับแล้วก็พวกอาหารต่างๆเข้ามาในบ้านทุกอย่างอ่ะเราก็เลิกให้แม่บ้านไปจ่ายตลาดเราก็สั่งเป็นพวก frozen food มาครับ
แต่เห็นบอกว่าอินน่ะยกให้คุณแม่เป็นไอดอลเรื่องการใช้ชีวิตเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
อาจจะเป็นว่าอินเป็นคนทำงานค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าพอกลับมาแล้วจะเจอคุณแม่แบบคอยคิดว่าเย็นนี้กินอะไร คืนนี้กินเสร็จแล้วดูหนังกันไหมหรือว่าชวนตั้งวง hang out กันกับที่บ้านเงี้ยทุกครั้งที่กลับมาบ้านแล้วรู้สึกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราทำงานแล้วพอมันแบบพลังเหลือศูนย์นะแค่เปิดประตูบ้านมาแล้วเจอความวุ่นวายของบ้านนี้ก็คือแบบ100ทันทีแล้วอะครับ
โถ
บ้านเขาอบอุ่นดีมากๆเลยเนาะน้องอินเนี่ยถือว่าเป็นดารารุ่นใหม่ครับที่ครบเครื่องมากจริงๆเลยไม่ใช่แค่หน้าตาดีนะฮะแต่ยังมีความสามารถรอบด้านเพราะมีคุณแม่เนี่ยเป็นไอดอลแบบอย่างแห่งความสำเร็จที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจน้องอินมาตลอดเลย
ช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันแม่ครับทางรายการขอมอบสก๊อตรังนกแท้สุพรีมโกครับสูตรที่ดีที่สุดของสก๊อตรังนกแท้ครับ
รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ 100% ครับเพื่อแม่คนที่ดีที่สุดฝากให้น้องอินเอาไปให้แม่หนูด้วยนะไว้ดูแลตัวเองในช่วงวันแม่ครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากนะครับ
แล้วน้องอินรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาสะดวกมากเลยเพราะว่าสามารถสั่งออนไลน์แล้วก็จัดส่งถึงบ้านได้เลยจ้ะ
วันนี้ขอบคุณน้องอินมากๆที่ทำให้พวกพี่รู้จักที่จริงแล้วน่าจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านน้องอินต้องยอมรับด้วยสถาน
เนอะอยากเจอ
ยินดีเลยครับ
การณ์นี้คงไปไม่ได้น้องอินจ๋าตอนนี้น้องอินอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆทั่วประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดให้กำลังใจกับคนหน่อย
อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับอินรู้ว่ารอบนี้หนักกันจริงๆก็อยากให้ทุกคนฮึบให้ได้เท่าที่จะมีแรงเพราะว่าขนาดพวกเรากันเองพวกเราก็ฮึบกันเต็มที่แล้วก็จะพยายามช่วยเหลือทุกคนเท่าที่จะช่วยเหลือได้ครับ
เอาละฮะและแน่นอนวันนี้ขอบคุณน้องอินสารินมากๆที่ทำให้พวกเราได้รู้จักตัวตนของน้องเขาขอบคุณน้องอินครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
บ้านของน้องด้วยเรายังกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:15 แม้ตัวเราจะอยู่ห่างไกลกันแต่เราก็ส่งความห่วงใยหาทุกบ้านเลยแล้วกันนะฮะวันนี้เราไปกันก่อนครับกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า 2:15 ดูช่อง 3 กดเลข 33 ครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ